สื่อดังระบุ อเลฮานโดร การ์นาโช ตัวริมเส้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วาดฝันไว้ว่าจะต้องย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดตามรอยรุ่นพี่อย่าง คริสเตียโน โรนัลโด การที่อเลฮานโดร การ์นาโช ดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความฝันที่จะได้ค้าแข้งกับเรอัลมาดริดเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจเมื่อพิจารณาถึงความสำเร็จและประวัติศาสตร์ของสโมสรชั้นนำอย่างเรอัลมาดริดรวมถึงการที่เขาเป็นแฟนตัวยงของคริสเตียโน โรนัลโดซึ่งเป็นหนึ่งในตำนานของราชันชุดขาวและเคยค้าแข้งที่นั่นอย่างรุ่งโรจน์ การ์นาโชที่สามารถเล่นได้ทั้งกราบขวาและกราบซ้ายรวมทั้งการที่เขามีผลงานที่โดดเด่นในฤดูกาลนี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความเป็นมืออาชีพของเขาทำให้เขาเป็นที่จับตามองของสโมสรใหญ่ๆรวมถึงเรอัลมาดริด สำหรับเรอัลมาดริดแล้วการมองหานักเตะที่มีพรสวรรค์และสามารถพัฒนาไปเป็นดาวเด่นในอนาคตเป็นสิ่งที่สโมสรมุ่งมั่นอยู่เสมอ การ์นาโชอาจเหมาะสมกับโครงการระยะยาวของพวกเขา ทั้งนี้ยังต้องดูต่อไปว่าโอกาสในการย้ายทีมจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และเขาจะสามารถทำตามความฝันของเขาได้หรือไม่การติดตามอาชีพการเล่นของเขาและความเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับแฟนฟุตบอลทั่วโลก